ได้มา มีพิธีในการมอบป้ายผมนายวิชัย ตั้งเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัด
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ทั้งหน่วยทั้งสถานที่จัดประชุม 3 ประเภทนันท9 ประเภทโรงละครมหรสพและ
ที่ย่อๆมาว่าชานะความจริงก็
ตอนนี้ทท.ในต่างประเทศ ซึ่ง10กิจการด้านการท่องเที่ยวนี้นะคะการทั้ง 29 รายที่มา
วิกฤตของโรคโควิดดังกล่าวนะฮะ
เชื่อมั่นนะคะที่จะมาใช้บริการสถานประกอบกรุณาให้เกียรติกล่าวแสดงความยินดีมอบ ได้มอบให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่าถ้ามาประเทศ
แห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะครับ จากสถานการณ์การ มันก็เกิดมาได้หลายปีแล้วตั้งแต่ประมาณ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาพระกัดค่ะ เที่ยวนะคะบริษัทพีนะคะที่มารับมอบป้ายสัญลักษณ์มาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานระดับสากลนะคะ สำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะเพื่อแสดงความขอบคุณก็มอบป้ายชาให้กับทุกๆสถานประกอบการในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่าน
ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็หน่วยงาน ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ร่วมกันจัด ในเรื่องของมาตรฐานชา SHA นะคะก็คือ Amazing Thailand Safety Health and Administration เพื่อเป็นการรับรองมาตรฐานว่าสถานประกอบการนั้นที่สมัครผ่านมาตรฐานชาเนี่ยได้รับมาตรฐานแล้วจะต้องมีความสะอาดสะดวกสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานในการรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงของสถานการณ์โควิดที่การเกิดการแพร่ระบาดในช่วงนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ก็ได้เชิญชวนผู้ประกอบการในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะที่ให้สมัครมาตรฐานชานะคะการสมัครมาตรฐานชาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านได้ง่ายๆทุกสถานประกอบการจะต้องมีมาตรฐานที่ในเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวการ ตั้งแต่เข้าร้านค้าแล้วเข้าร้านสถานประกอบการนะคะก็จะต้องมีการทำความสะอาดนะคะแม้แต่ห้องน้ำนะคะก็ต้องมีการเช็ดประตูเช็ดอ่างล้างหน้าเช็ดโถนะคะแล้วก็ที่กดนะคะที่กดโถนะคะแล้วก็ทั้งส่วนของห้องครัวจะต้องรักษาความสะอาดนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างให้นักท่องเที่ยวได้มั่นใจว่าถ้าเกิดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้เขาก็จะใช้สถานบริการที่มีผ่านมาตรฐานชาก็คือมีโลโก้ SHA นะคะที่จะให้ผู้ประกอบการและบริษัทนำเที่ยวที่มาจากจังหวัดอื่นๆมาจากที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะได้ใช้บริการร้านค้าเหล่านี้นะคะ
คนป่วยของเราเนี่ยลดจำนวนลงมามากเลยเหลือตอนนี้แค่ 13 ราย และก็แนวโน้มน่าจะดีขึ้น ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ก็หมายความว่า มาตรการที่จะ ผ่อนคลายต่างๆนะก็น่าจะ มีมาตรการเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คงต้องรอ ทางศบคใหญ่ที่จะกำหนดมาตรการออกมา แต่ในส่วนของทางภาคศรีสะเกษนั้น นะครับ วันนี้เราก็มีการมอบป้ายชา ให้กับผู้ประกอบการต่างๆ ซึ่งแสดงความมั่นใจว่า เรามีความพร้อมนะในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ และเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย เราก็พร้อมที่จะก้าวเดินในการที่จะ รับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวศรีสะเกษของเราครับ